สมเด็จพระเจ้าเอกทัศกับยุทธศาสตร์ค่ายป้อมประชิด ในพงศาวดารเล่าถึงความเอาใจใส่ในการบัญชาการรบของสมเด็จพระเจ้าเอกทัศกษัตริย์กรุงศรีอยุธยาไว้ว่า พระองค์ทรงรับสั่งให้ช่างก่อสร้างทำเรือรบและเรือกำปั่นเป็นอันมาก ครั้นช่างทำเรือเหล่านั้นเสร็จแล้ว พระองค์ทรงรับสั่งให้พลทหารทั้งปวง เอาปืนใหญ่น้อยลงเรือทุกๆลำ แล้วทรงรับสั่งให้พลทหารนำเอาเรือเหล่านั้นไปรักษาเส้นทางน้ำไว้โดยแน่นหนา เมื่อพระองค์จัดทางน้ำเสร็จแล้ว พระองค์ทรงรับสั่งให้พลทหารก่อสร้างทำป้อมอิฐสำหรับสู้รบให้ล้อมกรุงศรีอยุธยา ห้าสิบ ป้อม แต่ละป้อมที่ทำให้ห่างจากคูเมืองไป ห้าร้อย เส้น แล้วรับสั่งให้ทำทั้งกลางวันกลางคืน ครั้นทำเสร็จแล้ว รับสั่งให้เอาเสบียงอาหารทั้งปวงเข้าไว้ในป้อมนั้น แล้วรับสั่งให้พลทหารเอาปืนใหญ่น้อย ศาสตราอาวุธทั้งปวง ขึ้นรักษาอยู่ที่ป้อมนั้นโดยกวดขัน แล้วทรงรับสั่งให้ลงขวากช้าง ขวากม้า ฝากคนและหนามเสี้ยน และขุดลวงดักไว้ให้ข้าศึกตกทุกหนทุกแห่ง เพื่อข้าศึกเข้าประชิดกรุงไม่ได้ ส่วนฝ่ายทางน้ำ พระองค์ก็ทรงรับสั่งให้ลงขวากน้ำ และตอไม้ทั้งปวงไว้ ไม่ให้ข้าศึกเข้ามาได้เช่นกัน ครั้นทรงจัดเสร็จแล้ว ก็ให้รักษาเมืองตั้งมั่นอยู่ หากวิเคราะห์ก็จะเห็นได้ว่า การที่สมเด็จพระเจ้าเอกทัศกระทำกลศึกยุทธศาสตร์เช่นนี้ เพื่อไม่ให้อังวะเข้าประชิดกรุง ยิงโสมพระนครได้ ซึ่งแผนการของพระองค์ก็ได้ผล จนทางฝั่งอยุธยาเริ่มแพ้ภัยตัวเอง เนื่องจากขาดเสบียง เพราะอังวะตั้งล้อมไว้นานกว่าปกติ และนานกว่าทุกศึกที่อยุธยาเคยทำการป้องกัน ทำให้ค่ายต่างเริ่มแตก เพราะขาดเสบียง หลังจากนั้นอีก สองถึงสาม เดือน อยุธยาจึงเสียกรุงครั้งที่สอง